สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกคน วันนี้เรายังอยู่กับข่าวที่ทำให้หัวใจของแฟนๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแป้วกันไปตามๆกันครับ กับน้องมดวิภาวีศรีทอง หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทย ที่จะต้องพักยาวไปจนถึง หก เดือน เนื่องจากเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด แถมหมอนรองกระดูกก็เสียหายอีก สรุปครั้งนี้ต้องผ่าตัด และการผ่าตัดในครั้งนี้จะทำให้น้องมดวิภาวี หมดสิทธิ์ลงช่วยทีมชาติไทยใน VNL สองพันยี่สิบห้า และ ซี วี ลีก ในปีนี้ครับ โอ้ยอยากจะร้องไห้นะครับ เพราะว่าน้องมดวิภาวีของเราเนี่ยเป็นไพ่ลับของทีมชาติไทยเลย เมื่อไม่มีน้องมดวิภาวีก็เหมือนเราไม่มีไพ่ลับที่จะใช้เล่นเกมกับทีมชาติอื่นๆ แล้วแบบนี้ทีมชาติไทยจะไปยังไงกันต่อ คงต้องรอดูโค้ชอ๊อตครับว่าจะตัดสินใจยังไงก่อนหน้านี้ น้องมดของเราเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะ Volleyball World ยังยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดใน VNL เมื่อปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะต้องแย่งตำแหน่งกับอัชราพรคงยศและชัชชุอรโมกศรี แต่แม่ก็คือแม่ครับ เพราะว่าออกแรงตบช่วยทีมชาติไทยทำคะแนนได้ตลอดเลย ถึงแม้ว่าจะสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร แต่ว่าใจใหญ่แล้วก็ฝีมือล้นมาก เคยตบใส่แคนาดาไปถึง สิบแปด แต้มใน VNL สองพันยี่สิบสาม ทำให้โค้ชแคนาดานี่เหวอไปเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราคงต้องมาดูกันครับว่าโค้ชอ๊อตจะให้ใครมารับช่วงต่อแทน หนึ่งในตัวเต็งที่น่าจับตามองที่สุดก็คือยูฟ่าดลพรสินโพ หัวเสาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถือได้ว่าเป็นคนที่มาแรงและแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็เป็นกำลังใจอยากให้น้องคนนี้มารับหน้าที่ต่อในช่วงนี้ ซึ่งดลพรก็อยู่ในลีกญี่ปุ่น ล่าสุดทำคะแนนไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบ แต้ม ฟังไม่ผิดครับ สามร้อยเก้าสิบ แต้ม ทำคะแนนไปเยอะมากในการแข่งขัน เอส วี League ส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือใบเตยณัฐิมากุบแก้วหัวเสาที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ทั้งคู่ฟอร์มดีครับ แต่อยู่ในลีกไทยนะ ก็อาจจะมองได้ว่าโค้ชอ๊อตอาจจะลองปั้นดาวรุ่งขึ้นมาเลย อย่างเช่นน้องปายณภัสสรที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร หรือว่าแคบหมูสุภาวดีที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งโค้ชก็กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักเคี่ยวเข็น เค้นศักยภาพของน้องๆทั้งคู่มาอย่างเต็มที่ ส่วนในภาพรวมของความคิดเห็นในโลกออนไลน์เกี่ยวกับนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีโอกาสจะติดทีมชาติแล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็คือยูฟ่านะครับ หลายคนเชียร์ให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ เพราะมีประสบการณ์ในการเล่นต่างประเทศ มีความสามารถในการเล่นที่หลากหลายตำแหน่ง แล้วก็กำลังพัฒนาฝีมือดีขึ้นเรื่อยๆแคบหมูนะครับ แฟนๆ ก็จะพูดถึงในแง่ของความสูงที่ได้เปรียบ ความสามารถในการที่จะเป็นตัวช่วยบล็อก แต่ว่ายังคงต้องพัฒนาเรื่องของความคล่องตัวกันอยู่ ใบเตยครับ คนนี้มีแววที่น่าจะติดทีมชาติ แต่ว่าคงยังต้องเสริมประสบการณ์กันอยู่ อีกคนนึงคือเฟิร์น มีประสบการณ์เล่นต่างประเทศ แต่ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลบางคนอาจจะมองว่าน้องยังฟอร์มไม่นิ่งนะครับ โดยภาพรวมแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยของเรา พุ่งเป้าไปที่ยูฟ่าเป็นชื่อที่ถูกเชียร์มากที่สุดที่จะมาติดทีมชาติชุดใหญ่ที่จะมาช่วยในช่วงที่น้องมดวิภาวีพักรักษาตัวนี้ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงครับ อยากจะให้ใครได้ไปต่อในทีมชาติไทย มาช่วยทีมชาติไทยมาเสริมทัพ คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยครับ งานนี้บอกเลยว่าลุ้นกันหนักมาก แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยจับตาดูกันไว้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ